สวัสดีค่ะ แอดหวานเองนะคะ ก็ episode นี้แอดหวานมีเรื่องอาณาจักรวิญญาณค่ะ ตอนที่ สิบเอ็ด มาฝากนะคะ เรื่องนี้สนุกดีแล้วก็เวอร์ชั่นที่เป็นละครจีนยังสร้างไม่จบนะคะ ได้ประมาณ หนึ่งในสาม ของนิยายทั้งหมดเอง เรื่องนี้สนุกนะคะ ไว้รอติดตามชมกันในซีซั่นต่อๆไปค่ะ นี้ซีซั่นหนึ่งตอนที่ สิบเอ็ด ค่ะเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยฉินเลี่ยก็ตื่นขึ้นมาในห้องนอนตัวเองนะคะ ที่ค่ายแล้วก็มีเซ้าหยางนั่งเฝ้าอยู่ ฉินเลี่ยพระเอกก็ถามว่าเซ้าหยาง มาที่เขาทำไมกัน เซ้าหยางก็ตอบว่า ก็ข้าต่างหากที่ต้องถามเจ้าว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อคืนนี้ตอนที่ไปกินข้าวกับธิดาเทพ มีอะไรกันหรือเปล่า ฉินเลี่ยก็ยังคงมึนๆงงๆนะคะ เขาก็บอกว่าเมื่อคืนหลังจากทานข้าวเสร็จแล้วเขาก็ไม่รู้สึกตัวเลย แต่คิดว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่เขาจำไม่ได้ ธิดาซ่งค่ะที่เปิดประตูห้องของฉินเลี่ยเข้ามานะคะ ก็บอกว่าเมื่อคืนนี้มีเรื่องเกิดขึ้นจริง แล้วก็เล่าว่าตอนที่ทานข้าวตอนที่กินข้าวนะคะ อยู่กับฉินเลี่ยอยู่นั้น นางรู้สึกได้ถึงกลิ่นอายมารใต้พิภพรอบตัวฉินเลี่ยจึงได้รีบลุดออกไปดู แต่ทุกอย่างก็ปกติดี นางเพียงอาจจะคิดว่าเมื่อก่อนเนี้ยพวกมารเคยบุกมาโจมตี จึงระวังไว้ก่อน แล้วก็ถามฉินเลี่ยว่าหลังจากเมื่อคืนเนี่ยเขามีอาการอะไรผิดปกติหรือไม่ นางก็อ้างว่าเพราะกลิ่นอายมารสามารถทำให้เกิดภาพหลอน อาจจะทำให้ฉินเลี่ยเนี่ยนึกเห็นภาพอะไรไปเอง ฉินเลี่ยก็ตอบว่า เอ๊ะ ก็ไม่นะ เขาไม่รู้สึกแปลกอะไร แม้แต่ฝันเนี่ยเขายังไม่ได้ฝันเลย ธิดาซ่งได้ยินก็เลยพูดขึ้นว่าดีแล้ว วันเนี้ยให้เขาพักผ่อนก่อน ธิดาซ่งนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเรื่องค่ะ มาถามเซ้าหยางว่าเมื่อคืนเนี้ยที่มาหานางมีเรื่องอะไรกัน เซ้าหยางก็เลยบอกว่าก็ให้ฉินเลี่ยพักผ่อนก่อนเถอะ แล้วเชิญธิดาซ่งออกไปคุยกันข้างนอกนะคะ ธิดาซ่งกับเซ้าหยางออกมาด้านนอกค่ะมาคุยกัน แล้วก็ได้พบกับไต้ซือโม่ไห่นะคะ ที่อยู่กับเสี่ยจือจางด้วย ไต้ซือโม่ไห่เนี่ยก็ตรวจซากรอยขี้เถ้าของพวกนักรบแดนตายค่ะ นักรบเดนตายนะคะ เผ่ามารที่ ที่ตายแบบมีบางอย่างแปลกๆ ไม่รู้พวกนี้ฝึกวิชาได้ถึงขั้นไหน จึงสามารถรักษาตัวเองได้ถึงสามครั้ง ก็เท่ากับมีพลังมากถึงสามเท่า ก็คือสามารถฟื้นคืนชีพได้มาแล้วสามครั้งนะคะ เสี่ยจือจางเนี่ยก็จึงพูดว่ามิน่าล่ะพวกมันมาแค่สามร้อย แต่ก็ทำให้ทหารของเราบาดเจ็บไปมากกว่าห้าร้อยนาย แล้วสั่งให้ลูกน้องไปวางกำลังป้องกันแนวหน้าเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว และคอยสอดแนมไปเพิ่มร้อยลี้ป้องกันอย่างเข้มงวด ธิดาซ่งบอกกับไต้ซือโม่ไห่ว่า เซาหยางมีแผนบางอย่างอยู่แล้วตู้ไห่เทียนกับเกาอี้ค่ะก็ตามเข้ามาสมทบอีกนะคะ ในห้องประชุมในค่ายเนี่ยเซาหยางก็กล่าวว่าที่ผ่านมาไต้ซือโม่ไห่คิดค้นคว้าอาวุธวิเศษเพื่อปิดทางเชื่อมเส้นทางใต้พิภพหากสำเร็จก็สามารถขวางกั้นใต้พิภพได้และสามารถที่จะยับยั้งความทะเยอทะยานยึดของโลกมนุษย์ของเผ่ามารได้ เป้าหมายของพวกเขาก็คือลอบสังหารไต้ซือโม่ไห่นั่นเอง ธิดาทรงพูดต่อว่าหากเป้าหมายคือใต้ซือโม่ไห่เนี่ยนางมีวิธีหนึ่งที่สามารถจะล่อนักรบเผ่ามารให้แยกจากกันแล้วก็สังหารทิ้งได้เพียงแต่ป้อมแนวหน้าอยู่ใกล้ดินแดนใต้พิภพเกินไปไม่สามารถจะปลูกหญ้าหอมชำระมารดังนั้นกลิ่นอายมารใต้พิภพเนี่ยเป็นอุปสรรคใหญ่แล้วก็ถามไต้ซือโม่ไห่ว่ามีวิธีอื่นหรือไม่ ไต้ซือโม่ไห่ก็พูดขึ้นว่าไม่ยากเวลานั้นน่ะใช้ค่ายกลมารยาไปปกปิดรูปลักษณ์ ค่อยใช้อาวุธเก็บลมปานขัดขวางไม่ให้หญ้าหอมชำระมารน่ะสัมผัสกับกลิ่นอายมารได้ เทพธิดาก็บอกว่าดีงั้นหญ้าสันพร้าหอมชำระมารเนี่ยสามารถจะชำระกลิ่นอายมารใต้พิภพเผ่ามารก็จะไม่สามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อีกฝ่ายข้าก็จะสามารถสังหารพวกมันได้เซียจือจางนะคะก็เลยพูดขึ้นมาบอกว่านี่เผ่ามารเนี่ยอาจหาญแต่ไม่โง่เขลานะทำสงครามด้วยกันเนี่ยค่ายกลถูกทำลายยาสันพระหอมชำระมารปรากฏเผ่ามารทำสงครามไม่นานก็ล่าถอยไปวางกับดักไว้แล้วทว่าจับปลาใหญ่ไม่ได้ขอกล่าวตามตรงแผนการนี้ของธิดาซ่งไม่เหมาะสมนัก ธิดาซ่งเมื่อได้ยินคำคัดค้านดังนี้ก็เลยพูดขึ้นว่าเหยื่อดีไม่ต้องกลัวว่าปลาจะไม่ยอมกินเบ็ดอยู่ที่ว่าใต้ซือโม่ไห่จะยอมเป็นเหยื่อหรือไม่ ใต้ซือได้ยินก็พูดขึ้นว่าไม่มีอะไรต้องกลัวเพียงแต่หญ้าสันพร้าหอมชำระมารไม่เพียงพอจำเป็นต้องหาสถานที่เพาะต้นกล้า ตู้ไห่เทียนก็เลยเสนอว่าหมู่บ้านสกุลหลิงที่ดินแดนเหนืออยู่ในเขตน้ำพุร้อนเพาะปลูกยาวิเศษสมุนไพรมาหลายชั่วอายุคนครั้งนี้ทำคุณประโยชน์แก่เผ่ามนุษย์พอดีเขาขอพากำลังคนให้นักรบแดนเหนือของข้าเป็นแนวหน้าสังหารศัตรูและขอให้ธิดาซ่งอนุญาตค่ะธิดาซ่งก็ตอบตกลงไป ทางด้านตู้ไห่เทียนกับเกาอี้นะคะที่แยกกลับมาในห้องพักแล้วก็ได้คุยกันเกาอี้เริ่มพูดขึ้นว่าเรื่องสันเรื่องหญ้าสันพระหอมชำระมารที่พี่เขยไหว้วานสกุลหลิงไว้นั้นน่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วเขาก็เล่าว่าระหว่างที่เดินทางแล้วก็ได้พักอยู่ใกล้กับหมู่บ้านสกุลหลิงเนี่ยพี่เขยได้แอบนัดพบกับหลิงโป๊แบบลับๆดังนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่การรำลึกความหลังเท่านั้นหลินป๋อก็คือจำได้ไหมคะคือคนหนึ่งในผู้อาวุโสของหมู่บ้านสกุลหลิงนะคะหลิงป๋อจากนั้นค่ะภาพก็ย้อนไปที่ตู้ไห่เทียนเจอกับหลิงป๋อแล้วก็สั่งว่า เจ้าดึงคนของหมู่บ้านสกุลหลิงมาให้พวกเขาปกป้องย่าพูดเรื่องที่เหลือข้าจะจัดการเองตู้ไห่เทียนก็บอกว่าหลิงปอคือคนที่เขาให้ไปสอดแนมอยู่ที่หมู่บ้านหลิงคนผู้นี้ทำงานเข้าใจไม่เหมือนตาแก่หัวดื้อสกุลหลิงพวกนั้นเขาในฐานะของประมุขหอชิงอินควบคุมสถานการณ์ของหมู่บ้านหลิงก็สมเหตุสมผลแล้วก็บอกว่าเกาอี้แม้จะเห็นคนหมู่บ้านหลิงเป็นเหมือนครอบครัวแต่ก็อย่าลืมว่าเขาเองน่ะก็เป็นท่านน้าแห่งหอชิงอินและอย่าลืมการตายของพี่สาวเขาเกาอี้ก็รับปากบอกว่าไม่ต้องห่วงเขารู้ขอบเขตดี ภาพตัดมาที่พระเอกนะคะฉินเลี่ยที่เข้ามาหาไต้ซือโม่ไห่ค่ะแล้วก็เอารายการวัตถุดิบวิเศษมาบอกว่าอ่ะดูสิคนที่ดูแลห้องวัตถุดิบเนี่ยบอกเขาว่าต้องให้ไต้ซือตรวจสอบก่อนถึงจะให้เขาได้ไต้ซือโม่ไห่ก็ดูตามรายการแล้วก็บอกว่าอัศนีนิพพานแล้วถามฉินเลี่ยว่าได้มาจากไหนกันฉินเลี่ยก็ตอบว่าเขาได้มาจากเจ้าของร้านเล็กๆแห่งหนึ่งในเมืองผาหิมะ ไต้ซือโม่ไห่ก็พูดขึ้นว่าวัตถุดิบพวกนี้ไม่ได้ล้ำค่าอะไรแต่อานุภาพของอัศนีนิพพานนั้นร้ายแรงชินเลี่ยสามารถควบคุมได้หรือไม่ดูท่าแล้วพลังตบะของชินเลี่ยดูไม่มากเท่าไหร่เลยชินเลี่ยรับปากว่าได้เขาบอกว่าสงครามใต้พิภพใกล้เกิดแล้วแต่พลังตบะของเขายังสู้นักรบเกราะยังไม่ได้เลยจึงต้องมีอาวุธวิเศษไว้ป้องกันตัวไต้ซือโม่ไห่ก็ตกลงบอกว่าให้ยืมห้องล้อมศาสตราได้แต่อย่าทำเตาหลอมของเขาพังแล้วกันก่อนจะไปฉินเลี่ยได้ถามไต้ซือโม่ไห่เรื่องที่ว่ารู้จักช่างหลอมศาสตราที่ชื่อชินชานหรือไม่ไต้ซือก็ว่าเขาเป็นใครหรือ ฉินเลี่ยก็เล่าว่าคือปู่ของเขาเอง พ่อแม่ของเขาตายตั้งแต่เล็กท่านปู่เลี้ยงเขามาโดยตลอดจนเมื่อสิบปีที่แล้วปู่ของเขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยไต้ซือโม่ไห่ก็พูดขึ้นว่าเขาไม่เคยได้ยินชื่อแต่หากกลับไปที่สำนักยุทโธปกรณ์แล้วเขาจะลองสืบหาข่าวข่าวให้อีกทีชินเลี่ยก็ขอบคุณแล้วก็กลับออกไปนะคะ ชินเลี่ยเนี่ยกลับไปที่ห้องหลอมศาสตราแล้วก็หลอมอัศนีนิพพานอย่างตั้งใจตัดมาทางด้านหุบเขาเจ็ดทมิฬค่ะอี้ชือนางเอกของพวกเรานะคะก็กำลังบำเพ็ญเพียรจนสามารถขจัดพิษไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วอาจารย์ของนางก็บอกว่าเนี่ยต้องใช้พลังปราณบริสุทธิ์ของเขาจันทมินมาช่วยเพื่อขจัดพิษ อัคนีหลังจากที่ขจัดพิษอัคนีได้หมดแล้วด้วยสติปัญญาของนางจะสามารถฝึกแล้วก็บำเพ็ญเพิ่มได้อีกหลายขั้นแต่เตือนให้นางทำจิตให้สงบเพราะรู้ว่านางมีจิตที่ฟุ้งซ่านเกินไปหากเป็นเช่นนั้นจะทำให้พลังสะท้อนกลับมาทำร้ายนางได้อีฉือนางเอกนะคะก็รับคำค่ะรับคำของอาจารย์แล้วก็กลับออกไป ภาพตัดกลับไปที่ฉินเลี่ยพระเอกนะคะที่กำลังล้อมอัศนีนิพพานอยู่แต่ก็เห็นว่ามีคนมาแอบดูค่ะก็จึงร้องเรียกให้ออกมาก็เป็นธิดาซ่งนั่นเองนางก็บอกว่าเนี่ยนางเป็นผู้บัญชาการของที่นี่จะไปไหนก็ได้ได้ยินว่าฉินเลี่ยกำลังล้อมอัศนีนิพพานนางเลยมาดูว่าเขาตายหรือยังฉินเลี่ยได้ยินก็พูดขึ้นว่าดูธิดาซ่งเป็นห่วงเขามากเลยธิดาซ่งก็ว่าไม่ใช่แต่จะมาบอกว่าคนสกุลหลิงมาแล้วฉินเลี่ยก็ทำหน้าดีใจมากๆนะคะแล้วก็จะตามออกไปค่ะ ที่ห้องรับรองคนของหมู่บ้านหลิงก็มีประมุขและผู้อาวุโสทั้งหลายกำลังคุยอยู่กับตู้ไห่เทียนเซาหยางเกาอี้ประมุขหลิงได้พูดขึ้นว่าครั้งก่อนนี้เขาได้นำคนในหมู่บ้านที่มีตบะบำเพ็ญทั้งหมด ยี่สิบสาม คนเข้ามาช่วยในการรบครั้งนี้ประมุขตู้ก็ว่าดีแล้วแล้วก็บอกว่าหน้าที่ของพวกเจ้าก็คือป้องกันหญ้าพูดไปให้ถึงจุดหมายรอคนของเขามารับหนทางยาวไกลให้พวกเจ้าน่ะคุ้มกันหญ้าพูดไปให้ดีๆแล้วชินเลี่ยก็เข้ามานะคะหลังจากนั้นเนี่ยชินเลี่ยกับประมุขหลิงก็แยกตัวออกไปคุยกันสองคนประมุขหลิงเอาจดหมายที่อี้ฉือฝากให้ชินเลี่ยให้เขาอ่าน แล้วก็ถามว่านางเขียนมาว่าอย่างไรบ้างชินเลี่ยก็เลยบอกว่าอี้ฉืออยู่ที่เขาเจ็ดทมินสบายดีตอนนี้พิษได้ถูกขจัดเกือบหมดแล้วและพลังตบะก็ก้าวหน้าขึ้นมากแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าเสร็จจากเรื่องเรื่องนี้แล้วเนี่ยเขาจะไปหานางที่เขาเจ็ดทมินประมุขหลิงก็พูดขึ้นว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นอี้ฉือที่ตามตื้อฉินเลี่ยตลอดจนคนทั้งหมู่บ้านก็รู้ว่าอี้ฉือน่ะมีใจให้ฉินเลี่ยแล้วตอนนี้บอกว่าจะไปหานางในขณะที่นางได้เป็นศิษย์ของเขาเจ็ดทมินที่อยู่ในระดับเหล็กดำและได้ขจัดพิษออกหมดแล้วแถมฝีมือยังก้าวหน้าขึ้นอีกแล้วเจ้าล่ะมีอะไร เจ้าอ่ะไม่คู่ควรกับอี้ฉือที่ตอนนี้แม้แต่ประมุขน้อยแห่งสำนักยุทโธปกรณ์มาตามตื้อนางเนี่ยนางก็ยังไม่สนใจเลย ชินเลี่ยได้ยินก็เลยพูดขึ้นว่าท่านลุงหลิงพูดเกินไปแล้วประมุขหลิงก็เลยพูดขึ้นว่าล้อเล่นล้อเล่นเขาเพียงแต่แกล้งชินเลี่ยเท่านั้นแล้วก็ถามว่าชินเลี่ยได้ถามข่าวของปู่จากใต้ซือโม่ไห่หรือยังชินเลี่ยก็บอกว่าถามแล้วแต่เขาไม่รู้จักแต่ก็บอกว่าจะช่วยตามสืบให้ประมุขหลิงจึงพูดขึ้นว่าขอให้ท่านผู้อาวุโสชินยังคงปลอดภัยดีแล้วชินเลี่ยก็ขอร้องให้ประมุขหลิงเล่าเรื่องของปู่เขาให้ฟังอีกทีประมุขหลิงก็ว่าเขาเดินทางมาเหนื่อยๆยังต้องเล่าเรื่องเก่าๆที่เคยเล่าให้เจ้าฟังแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกอีกรอบชินเลี่ยก็ออดอ้อนว่าก็เขาอยากฟังเรื่องปู่อีกช่วงนี้เขาเอาแต่หลอมศาสตราหลอมไปก็นึกถึงท่าทางการหลอมศาสตราของท่านปู่ถ้าท่านลุงหลิงเล่าให้ข้าฟังอีกเผื่อบางทีข้าจะนึกอะไรออกบ้างจนประมุขหลิงก็ต้องยอมเล่านะคะ ภาพตัดมาทางด้านธิดาซ่งกับไต้ซือโม่ไห่แล้วก็เสี่ยจือจางค่ะก็ได้ทำกับดักนะคะโดยการใช้น้ำหญ้าสันพร้าหอมชำระมานี่แหละหลังจากทำเรียบร้อยแล้วไต้ซือโม่ไห่ก็บอกธิดาซ่งว่าเนี่ยหลังจากนี้เป็นหน้าที่ของท่านแล้วนะ ภาพตัดไปที่เส้าหยางกับถังซือฉีนะคะออกมาล่องเรือในทะเลหมอกอินทนินกันสองคนเส้าหยางก็ชมว่าทิวทัศน์ที่นี่สวยงามจริงๆถังซือฉีก็บอกแบบงอนๆว่า นางงามกว่าทิวทัศน์ที่นี่ตั้งเยอะแต่เส้าหยางนะคะได้ยินแล้วก็พูดว่าข้าไม่เห็นรู้สึกเลยแล้วก็ขอบคุณถังซือฉีที่ช่วยเขาเรื่องแผนการรบที่รู้ว่าเป้าหมายของเผ่ามารครั้งนี้ก็คือไต้ซือโม่ไห่นั่นเองแล้วก็ชมถังซือฉีว่าเป็นผู้หญิงที่ฉลาดที่สุดนะคะ ถังซือฉีได้ยินก็พูดว่าเจ้าไม่ถือแล้วเหรอที่ใช้ผู้หญิงเป็นเครื่องมือทำให้สำเร็จเนี่ยเส้าหยางได้ยินก็พูดขึ้นว่าถือสิเขาว่าจะต้องตอบแทนแน่นอนตอบแทนนางกลับสิบเท่าเลยถังซือฉีดีใจมากนะคะก็บอกว่าข้าจำไว้แล้วนะถ้าผิดคำสิ้นชีพแล้วยังบอกว่าในห้าแขนงของเผ่ามารนั้นเผ่ามารเงามืดแม้จะไม่น่ากลัวที่สุดแต่ก็ประมาทไม่ได้ให้เซาหยางระวังตัวด้วยและยังมอบอาวุธวิเศษอย่างหนึ่งให้เซาหยางไว้ใช้ในการออกรบครั้งนี้เป็นตุ้มหูแปดทิศที่สามารถทำให้ได้ยินเสียงได้รอบด้านช่วยเพิ่มความสามารถในการตื่นตัวจะทำให้เขาปลอดภัยได้ ทางด้านใต้ซือโม่ไห่ค่ะก็ได้ทำการปิดผนึกทางเชื่อมใต้พิภพอีกครั้งและคราวนี้ก็ยังล้มเหลวไม่สำเร็จทำให้เหล่ามารพุ่งออกมาจากช่องทางเชื่อมใต้พิภพมากขึ้นเซียจืดจางก็สั่งให้ทหารป้องกันใต้ซือโม่ไห่เอาไว้พวกชินเลี่ยธิดาซ่งก็ตามมาช่วยพอดีเหลียงจงบอกว่าเนี่ยเป็นพวกมารไม่ใช่มารเงามืดเป็นมารเขานะคะมารเขาไม่ใช่มารเงามืดธิดาเซียก็บอกว่าในเมื่อกำลังหลักของเผ่ามารมาแล้วจะล่ออะไรช่าฆ่าให้หมดนะคะชาก็คือฆ่านั่นเอง ทางด้านคนของสกุลหลิงค่ะที่เดินทางคุ้มกันไอ้ยาพูดไปนะคะก็เจอกับกองกำลังของมารเขาที่จะมามารเขานะคะที่จะเข้ามาโจมตีเส้าหยางนี้เส้าหยางพอเห็นค่ะว่ามีกลุ่มของมารเขาเนี่ยตามคนสกุลหลิงไปที่ผืนโอสถนะคะเขาก็บอกพ่อว่าจะนำกองหนุนไปช่วยคนสกุลหลิง แต่ตู้ไห่เทียนก็บอกว่าไม่ต้องรีบปล่อยให้คนสกุลหลิงตายให้หมดก่อนค่อยไป เขาก็บอกว่าการตายของหวงเอ๋อเนี่ยต้องมีคนรับผิดชอบ เซาหยางก็ตกใจที่พ่อตัวเองมีแผนการเช่นนี้ ทางด้านคนสกุลหลินนะคะ ก็ต่อสู้กับพวกมารเขากันใหญ่เลยค่ะ เพื่อปกป้องย่าพูดตามหน้าที่เต็มกำลังเลย เกาอี้เองก็มาช่วยนะคะ ช่วยคนที่หมู่บ้านหลิงจากเผ่ามารด้วย ทีแรกเขาก็ไม่สามารถสู้กับพวกมารได้นะคะ แต่ด้วยพลังของแหวนเผ่ามารที่เขาใส่อยู่นั่นแหละค่ะ ก็ทำให้มีพลังที่เพิ่มขึ้นมาเป็นมหาศาลเลย ส่วนพวกฉินเลี่ยกับธิดาซ่งเองนะคะ ก็ต่อสู้กับพวกมารเขาที่อยู่ป้อมแนวหน้าเช่นกัน จังหวะที่ฉินเลี่ยกำลังจะเสียท่าให้กับมารนะคะ ให้กับเผ่ามารนั้นธิดาซ่งก็เข้ามาช่วย จนตัวนางเองได้รับบาดเจ็บเลยค่ะทีนี้ตู้ไห่เทียนนะคะ ก็สั่งลูกชายว่าให้เขาพากำลังไปล้อมเขาโอสถเอาไว้ รอให้คนสกุลหลิงตายให้หมดก่อนแล้วค่อยเข้าไป แต่ก็ไม่ทันเห็นว่าเซ้าหยางนะคะ ไม่อยู่ข้างๆเขาแล้วค่ะ ลูกน้องบอกว่าเซ้าหยางไปก่อนแล้ว ทางเซ้าหยางเองนะคะ ที่ก็ยังคงเป็นคนดีอยู่บ้างเนาะ พวกเราเห็นแล้ว <laughs> เซ้าหยางก็ยังคงเป็นคนดีอยู่บ้างนะคะ ได้เข้าไปช่วยคนสกุลหลิงต่อสู้กับเผ่ามารอย่างเต็มที่เช่นกันคนของสกุลหลิงโดนฆ่าตายไปเยอะเลยนะคะ แม้แต่เซ้าหยางเองก็บาดเจ็บไม่ต่างกัน ตอนที่เซ้าหยางกำลังจะถูกมารเข้ามาทำร้ายนั้น ประมุขหลิงค่ะก็เอาตัวเองนะคะ เข้าปกป้องจนตัวเองตายไปเช่นกัน เซ้าหยางโมโหค่ะจนฮึดนะคะ ฮึดสู้กับพวกมารอีกครั้งฮึดสุดๆเลย แต่ว่าพวกมารมันมากกว่าเยอะนะคะ ก็ทำให้สู้ไม่ไหวนั่นเองค่ะ ก็โดนซ้อมโดนชุบๆไปจนสลบไปเลยนะคะ ธิดาเซียก็ต้องออกมาช่วยไปค่ะ ช่วยเซ้าหยางไป อพอดีนะคะ กับที่ตู้ไห่เทียนก็นำกำลังมาถึงพอดีก็สามารถที่จะขับไล่แล้วก็กำจัดไอ้เผ่ามารขนได้หมดธิดาเชียก็ไม่อยากให้ใครเห็นค่ะ ก็จึงได้หนีไปก่อนนะคะ ตู้ไห่เทียนก็จัดการปิดปากคนสกุลหลิงที่ยังรอดทั้งหมดเลยโดยที่มีเก้าอี้แอบดูอยู่ด้วยความคับแค้นใจค่ะ คือไอ้ตู้ไห่เทียนมันฆ่า ฆ่าคนตระกูลหลิงที่มีชีวิตรอดอยู่ตายหมดเลยนะคะ หลังเสร็จศึกแล้วธิดาซ่งก็ได้ชี้แจงกับกองทัพว่าเป็นไปตามที่เซ้าหยางคาดเลยเผ่ามารเขาเนี่ยมาเพื่อต้องการตัวไต้ซือโม่ไห่ จริงๆที่นี่ก็ต้องรอให้ไต้ซือโม่ไห่เนี่ยหาทางปิดผนึกทางเชื่อมใต้พิภพให้ได้ แต่ศึกครั้งนี้ก็เผ่ามนุษย์ก็สร้างความเสียหายให้กับเผ่ามารไปมาก และบอกให้แม่ทัพเชี่ยจือจางปลอบขวัญแล้วก็มอบกำลังใจนะคะ คือมอบรางวัลให้กับเหล่าทหารตู้ไห่เทียนนะคะ ก็เข้ามารายงานเรื่องศึกที่เขาจันวายุ แล้วก็บอกว่าคนสกุลหลิงตายไปทั้งหมดนะคะ กี่คนแล้วก็มีเกาอี้ค่ะที่ไม่พบศพ ก็คาดว่าเขาอาจจะหนีไปได้นะคะ ก็คือคนสกุลหลิงตายทั้งหมดนั่นเองค่ะ ฉินเลี่ยค่ะออกมารับศพของคนสกุลหลิงทั้งหมดด้วยความเสียใจธิดาซ่งนะคะก็พูดขึ้นว่าคนตายไปแล้วให้ฉินเลี่ยทำใจเถอะแล้วพยายามจะเข้าไปปลอบใจนะคะแต่ว่าเหลียงจงกลับห้ามนางไว้ค่ะแล้วธิดาซ่งก็บอกว่าอนุญาตให้ฉินเลี่ยเนี่ยหาคนสกุลหลิงกลับไปฝังที่ทุ่งเขาหิมะก่อนนะคะแล้วค่อยตามนางกลับไปรับตำแหน่งที่ภาคีนินสวรรค์ค่ะ ดังนั้นฉินเลี่ยก็เลยกลับมาที่ห้องพักในค่ายก็พบจดหมายที่ประมุขหลิงนะคะเขียนไว้มีใจความว่าหลานชายฉินเลี่ย สงครามใต้พิภพนี้เป็นตายยากจะรู้เรื่องในอดีตของฉินซานปู่เจ้าเนี่ยควรต้องบอกเจ้าเพื่อไม่ให้เจ้าตามหาผิดทาง คลาดกับความเป็นจริงผู้อาวุโสชินชาญเชี่ยวชาญเรื่องการล้อมสัตตาเคยมีบุญคุณกับสกุลหลิงของข้าข้าก็เคยบอกกับเจ้าผู้อาวุโสนะมักจะดื่มสุราแล้วเล่าความหลังกับข้าที่จริงเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นก็เพื่อปลอบใจความรู้สึก ของคนที่สูญเสียคนรักไปเท่านั้นเอง คืนก่อนที่อาวุโสจะหายตัวไปเนี่ยเคยมาหาข้าแล้วก็พูดถึงตอนเจ้ายังเด็กก็อารมณ์ร้ายตอนเจ็ดขวบประสบเคราะห์สูญเสียความทรงจำผู้อาวุโสรู้ว่าสกุลหลิงหมู่บ้านข้าเนี่ยนิสัยบริสุทธิ์จริงใจ ตั้งใจพาเจ้ามาอาศัยอยู่ซึมซับความเคยชินขัดเกลานิสัย ข้าถามถึงมุกสถิตวิญญาณในหัวเจ้าผู้อาวุโสเป็นคนทำใช่หรือไม่เขาไม่ตอบสังเกตสีหน้าอย่างละเอียดไม่พบเงื่อนงำใดๆวันต่อมาผู้อาวุโสฉินก็สูญหายไหลล่องลอยไม่มีข่าวจนถึงทุกวันนี้ การเดินทางมาทะเลหมอกอินทนินครั้งนี้มีลางสังหรณ์ใจดีร้ายยากที่จะรู้จึงบอกความจริงกับเจ้ากลัวเพียงเมื่อตายไปคำพูดโกหกที่ผ่านมาจำนำจะนำทางเจ้าไปผิดเมื่อเห็นจดหมายฉบับนี้ข้าอาจจะตายแล้วหลานชายฉินเลี่ยฝากฝังอี้ฉือไว้ให้กับเจ้าข้าก็หมดห่วงรักษาตัวด้วย ฉินเลี่ยที่เตรียมนำศพของคนสกุลหลิงกลับทุ่งเขาหิมะนะคะไต้ซือโมไห่ก็ได้ตามมาบอกเขาว่าหากเสร็จงานของคนสกุลหลิงแล้วเนี่ยฉินเลี่ยจะตามเข้าไปที่สำนักก็ได้แต่ฉินเลี่ยก็พูดขึ้นว่าขอบคุณไต้ซือคำพูดของท่านเขาจะจดจำเอาไว้ในใจแต่ตอนนี้เขาเสียใจมากเลยได้โปรดให้อภัยไต้ซือก็เข้าใจว่าอืมเสียใจอยู่นะคะแล้วฉินเลี่ยก็เดินทางกลับหมู่บ้านหลิงทันทีค่ะ ส่วนทางด้านสกุลตู้นั้นนะคะที่ก็กำลังเดินทางเช่นกันตู้ไห่เทียนที่แวะพักระหว่างเดินทางได้คุยกับเซ้าหยางว่าเขาอะทำผิดคำสั่งของพ่อเซ้าหยางก็พูดขึ้นว่าคนบ้านหลิงไม่ได้มีความผิดถึงขั้นที่จะต้องตายตู้ไห่เทียนได้ยินก็พูดขึ้นว่ารู้ไหมว่าทำไมเจ้าถึงทำอะไรไม่สำเร็จก็เพราะเจ้ามีความลังเลอยู่ในใจ ตู้ไห่เทียนค่ะก็พูดต่อว่าเนี่ยข้าจะทำลายตบะของเจ้าซะเซาหยาง ก็รอให้เจ้าสำนึกตนได้แล้วค่อยบำเพ็ญเพียรใหม่ เซาหยางได้ยินก็พูดว่าถ้าจะทำแบบนั้นก็ฆ่าเขาไปเลยซะดีกว่า ตู้ไห่เทียนไม่ได้ขู่นะคะ แต่ว่าลงมือทำลายตบะของเซาหยางจริงๆ แต่ว่าโชคดีที่ธิดาเซี่ยค่ะมาช่วยเอาไว้ได้ก่อน ตู้ไห่เทียนก็ถามว่าเจ้าเป็นใครเทพธิดานะคะ เทพธิดาก็บอกว่าถ้าบอกไปแล้วเจ้าจะตกใจ แล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าเจ้าไม่ใช่พ่อของเซาหยางนะป่านเนี่ยตายไปแล้ว แล้วนางก็พาเซาหยางนะคะ ที่ยังสลบอยู่ค่ะ หนีไปเลยนะคะ โอ้โห ก็ สำหรับเรื่องนี้ผู้หญิงก็แบบมีพลังนะคะ เก่งค่ะ ก็แบกผู้ชายไปได้เลยง่ายๆนะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ เรื่องอาณาจักรวิญญาณเนี่ยสนุกดีค่ะ ซีซั่นที่หนึ่งก็สนุกนะคะ แต่ว่าเขาเดินเรื่องงงๆค่ะ แล้วก็บท บทพูดเขาก็จะทำให้พวกเรางงๆเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสนุกดีค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่สิบสองนะคะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ